กันกี่คัน
ไหนสติ๊กเกอร์เอามาให้นะ
แล่นกันจะขั้น แล่นกันจะขั้น
สี่คัน ไหนสติ๊กเกอร์ผมอ่ะ
ในรถ
เอามาให้นะ
เปิดประตูไปเอาเลย
เอาให้ทุกคันเลยให้ทุกคันเลย
เปิดประตูข้างหลังอ่ะมันมีในน้ำ
สวัสดีครับ
รถก็จะรกๆหน่อยเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กับทีมงาน ป๋าตุง ทีมงานเสียแซมมิ่งทีมงาน โอ้แซมมิ่งไปทางเขาแล้วผมแซมวิ่งครับ ทีมงานแซมเนาะ เสียแซมวิ่ง ทีมงานเสียมิมล้อเหล็ก ที่ปากทาง บ้านโทหนึ่งครับ อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ เทกันแบบนี้เลย เททำถนนครับ เข้าในสวน เที่ยวแรกครับ ดินสวยๆ
เอาให้แล้วเสร็จ เดี๋ยวผมจะแจกให้เลย
ฮีโน่สีขาวครับคันแรก รถไถมาแล้วบอกเจมิม
ยังครับยัง
ยังไม่มา นู่นบ่เททำถนนเข้าไปหายายนู่นบ่
ครับผม
โอ้หลายเที่ยวด้วยนี่
แกเอา20 เที่ยว
เอาแค่20
ครับทำโค้งๆไป ต่ำๆไปก่อน
ทำยังไงก็ได้ให้เข้าได้20 เที่ยวเนี่ย
ครับ ครับผม
มีผู้สาววิ่งผ่านครับ เอามาแล้วครับป๋าตุง
ลูกน้องมาแล้ว
ป๋าตุงมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยโอ้ยังบ่เห็นยังบ่เห็น
คิดหอดตาตุงเนาะ บ่ได้เห็นกันโดนบ่ได้กวนบ่ได้หยอกเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้มาไกลเลยวะ ไม่ทางไหนมาทางไหนไปทางไหน
ไปโนนสุวรรณ
ไปยังนนสุวรรณ
ไปรถแห่เขา
ไปโนนสุวรรณแล้วก็
ไปงานแต่งกันเด้
เลาะมานี่
รถแห่10 คันไปแห่งานแต่งผมก็เลยไม่เคยเห็น
สรุปแล้วเขาเปิดกี่คัน
เปิดแค่คันเดียว
เปิดคันเดียวคือเขา
แม่นแต่ว่ารถขบวนนี่เป็นรถแห่วันทอง เราบ่เคยเห็นเนาะ อะไรที่เรา
รถผู้ใดเปิดล่ะ
ดาวเคียงเดือน
ดาวแข้งเดือน
นี่
ดาวเก่งเดือนเปิดแล้วก็ บุญหลายวันทั่วนี่เปิดบอก็เปิดสามชาอย่างเดียว
โนหูเขาซื้อวะ
ลั่นเลย
เออเขาด่า
แตกแก้วหูเลยแล้ว
เขาด่าอย่างเดียว
ถ่าย YouTube อย่างเดียวเลยว่าได้เหตุการณ์เหตุงานเลยเนาะ
เอาไว้หกล้อจะมาไว้ให้ดูแลเอา
โอ้
แต่ตาตุงก็ยังปล่อยทิ้งมาดิ
ปิดฤดูกาลจะมาเอากลับคืน
ตี๋เล็ก สายมัน
รับอะไรเยอะปะ
แต่เยอะเดี๋ยวแต่เยอะมา
เย้ย
เยอะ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 
ไปรถคนขับรถไทยไปอีกแล้ว
เอ้ยเอาเก็บไว้อันหนึงอ๋อนี่บอกแจกบอก
นี่แหละ
โอ้ยเอาเลย
แมน
หลักมาเลย
ติด
ปลาตรงไปไหนนั่น
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าจบบ๊ายบาย
นี่หยิบเอาไอ้หม้อหุงข้าวไปเก็บก่อน
ไปละ
อ๋อ
คือว่าเอาหมอหุงข้าวไปเก็บ
เอามากินตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ทีมงานไอ้หนุ่มเสื้อลายครับ
ทีมงานที่หนุ่มเสื้อลาย
นี่ลายสามเลยเนี่ย
ทีมงานที่หนุ่มเสื้อลาย
เสื้อลายเนาะ
เออต่างซื้อคือ
แซมบอกดีเด้ออย่าให้ไหลลงไปเด้อ ไหลลงเลยแล้ว
ป๋าตุงมารับ
บักนั่นแม่บัก
เสียมิม
บักค่ารู้อ่ะ เออบักกูรู้น่ะ
ไปดูงานครับ
นั่นว่าได้ลงยังเดียว
เอามอไซค์จอดไว้นี่
จะเอาดินเทเททางก่อนมันเหรอ
ครับ
แล้วค่อยเอาไปเทข้างในเหรอ
บอกเฮ็ดทางไปนี่ซื่อๆครับ
อ๋อ 20 เที่ยวนี่คือทำทางขึ้นไปนู่น
ป๋าตุงพ่อแซมวิ่ง
ครับผม พี่มิมอันนี้แจกยังเนี่ย บอกแซกกับท่านได้ อ๋อเค
มาอีกคันแล้วครับ ล็อกกี้สีม่วง รถไถคูโบต้าก็มาแล้ว
โอ้ได้กิ่งไม้มาด้วยจี
ลากกิ่งไม้มาด้วยครับ คูโบต้า L5018 ครับ ชนสองทีหายเลย
มา
มาดูล็อกม่วงกันนี้ครับ ซับภูทร สังกัดทีมงานป๋าตุงครับ ลากกิ่งไม้มาด้วยครับ
รถไม่รวดปล่อยได้รถมาเลย
เจ้าหน้ายักษ์สุดหล่อมานะครับ ฮีโน่ หน้ายักษ์ สีเหลือง โอ้แรงมากครับรถไถ
ดูรถด้วย ไอ้เย้ย
รถบรรทุกอ้อยครับ วิ่งไล่ตูดกันมาเลย ค่อนข้างอันตรายนิดนึงครับ เพราะที่เทนี่อยู่ติดกับ ถนนลาดยาง ยืนบนถนนลาดยางเทครับ
บ่สิเลย
วิ่งกี่คันนี่แซม
วิ่ง4คันครับ
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ครบ4คันแล้ว
ป้าไปยัง
ฮะ
ไปยัง
ถ้าครบแล้วเราก็ คงจะต้องจากลาครับ พอดูกันครบแล้ว
โอ้
โว้โว้โว้
โห
รถไถทำอะไรเนาะฝั่งนู้น ต่อไม้ครับ
โอ้ไหลน้ำมันคือขาวปูน้
โอ
เขาก็รู้เดือดเหรอ
ขนต้นไม้ออกจากถนน โอเคครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็จบไปด้วยดี
สวัสดีครับ
ทีมงานป๋าตุง มีแซมวิ่งครับลูกชายสุดหล่อครับอยู่ที่หน้างาน
ผมไปใส่ครับโอ้ยยกล้อยกล้อ อะไรแต่เยอะขับรถอะไรกันรถไถยกล้อเลยเห็นไหม
ฮะ <laughs> รถไถนี่ชอบหลอกครับ อาลาแซมวิ่งไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมมาหาไม้ด้วยครับ